สวัสดีค่ะ น้องบ๊อบ ช่างบ๊อบจ๋า มาตัดผมให้ใครมาดูซิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชอเบลค่ะ
ค่ะ น้องเชอเบลค่ะ น่ารักจัง นางเอก xact นะคะ วันนี้มาทำสีผมเพื่อที่จะไปไหนลูก
ไปถ่ายละครค่ะเรื่องใหม่แต่ต้องอุบไว้ก่อน
นะ อุบไว้ก่อนนะคะ ยังเปิดเผยไม่ได้ แต่บุคลิก character ให้เขาทำยังไงลูกเขาให้ทำอะไร
ก็เป็น สาวนางแบบอินเตอร์หน่อยๆค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนางสาวเปรี้ยวสาวแฟชั่นก็ต้องทำสีผมให้มันเข้ากับลุคแฟชั่นหน่อย
ค่ะ ชอบมากแล้วก็ น้องเชอเบลนี่พี่แจ็คเพิ่งรู้ว่าเป็นนางเอกหนังนางเอกละครเรื่องเงาไอ้เรื่องอะไรนะ
ดอกโศก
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 จบไปหรือยัง
จบไปแล้วตอนนี้กำ
อ้า ย
ลังฉายอยู่เรื่องภาพอาถรรพ์ค่ะ
ภาพอาถรรพ์นะคะ ใกล้อวสานแล้วเนาะ
อวสานวันที่1 ธันวาคม
โอ้
ใช่ดูนะคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกพี่แจ็คก็คิดว่าเชอเบลเป็นลูกครึ่ง ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
หน้าเหมือนมาก
นี่คือชอบสีผมหนูที่เหมือนค่ะ
ตาเตอไปหมดเลยอะแต่หนูโตที่เมืองนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประเทศอะไรลูก
เบลเยียมค่ะ
อยู่เบลเยียมค่ะ ที่ประเทศหนูมีคนแค่เท่านี้ไหมคะ <laughs> อันนี้ค่ะ ถ้าเอาไปนี่คือขายดีเลยนะคะ
ขายดีมาก
ขายดีเลย
เก็บค่าชมด้วยนะคะ
เอาไปเก็บเอาไปออกงานวัดที่เบลเยียมนะคะ แต่แอบดูช่างบ๊อบตัดผมแอบดู มองตรงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอบสอยดูก่อน สีผมสวย ช่างบ๊อบ present สีนิดนึง สีอะไรลูก
ตัวนี้เป็นบรอนซ์ประกายเขียวครับ
บอลประกายเขียวออกหม่นๆนะ
ครับผม
พื้นฐานผมสีเข้ามาเป็นสีอะไร
สีดำมากครับผม
สีดำมากดำธรรมชาติหรือดำยังไงครับ
ดำธรรมชาติครับผม
อ๋อ
ก็เลยต้องเพิ่มเป็นไฮไลท์
แล้วเราเก็บความยาวไว้เท่าเดิม แล้วก็ไล่ผมให้มี layer เวลาเราม้วนผมสวยๆใช่ไหมครับ เอาเลิศๆเลย พี่ว่าพวกนี้ไปใส่รองเท้าส้นสูงได้แล้วนะครับ <laughs> หนูไม่พอชักผมเลย วันนี้แอดมินหยุดอะค่ะ คนที่ถ่ายรูปอะค่ะ วันหยุด นี่ บุคลิกต้องเปรี้ยว เสร็จแล้วจ้า เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะ
ทางนี้ทางนี้ค่ะ เออเก๋ๆสีสวย
สีสวย
พี่น้องใครนะ ใครเป็นคนทำสีมา มาดูผมให้น้องหน่อยจ้า มาดูนิดนึงค่ะ แล้วก็ present นิดนึง โจทย์เขายังไงนะ
โจทย์ตอนแรกเขาเป็นรูปภาพ
โจทย์ เอารูปภาพมานะ
อยากได้อย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าสีอะไรผมจะเอาสีนี้
ใช่
เออหันหลังได้ไหมลูกหันหลังหันหลัง
อยากให้มีไฮไลท์
พี่บ๊อบจับผมดีๆ เอามาด้านหลังค่ะ
น้องก็อยากได้
มันออกเป็นแนว ash เนาะแล้วก็ทำไฮไลท์นะ
ใช่ ไม่อยากให้เป็นสว่างมากเพราะว่ามันจะดูเหมือนแบบเป็นฝรั่งเกินก็เลยเพิ่มเป็นไฮไลท์เข้าไปแต่
อ่า ใช่ แต่น้องอ่ะใช่
สีครีมก็ยังเน้นเข้มอยู่
เข้มอยู่ค่ะ
ใช่จะได้ไม่แบบว่าไม่ออกฝรั่งมากเพราะหน้าน้องก็เหมือนลูกครึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ แปลกมากวันนี้เซอร์ไพรส์หันหน้ามาเลยจ้ะ ก็คือแบบว่าเหมือนลูกครึ่ง แต่ไม่ใช่งง่มาก
ใช ใช่
ที่อยู่ที่เบลเยียมก็ฝากละครน้องนิดนึงนะ แต่ว่าเรื่องใหม่อยากให้เพื่อนๆติดตามชมนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องเชอร์เบล
ใช่ค่ะ
ค่ะ xact เลยนางเอกป้ายแดงนะคะ
ค่ะ
เล่นละครหลายเรื่องแล้วได้ข่าว
หลายเรื่องแล้วค่ะ
แอบส่องแอบส่อง เออ สีผมสวย
ก็ เล่นหลายเรื่องแล้วค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่ตอนนี้ถ่ายฉายอยู่ก็คือภาพอาถรรพ์ค่ะ
ค่ะ
ก็ on air ถึงวันที่4 ธันวาคม
ค่ะ แล้ววันนั้นไปถ่ายหนังสือ Image มาผมดำไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ผมดำค่ะก็ถ่ายออกมาก็ภาพเขาสวยเขาถ่ายอะไรสวยแต่ติดแค่ผมเรา
ผมเรามันดำ
ใช่ถ้าเกิด
ดำแล้วถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหม
ใช่ดำแล้วมันทำให้หน้าเราดูแข็งด้วย
อ่า อยากให้เพื่อนๆมาใช้บริการกันบ้างเนาะยังไงอยากให้สวยเหมือนน้องเชอร์เบลเจอกัน
ต้องมาทำที่นี่เท่านั้น
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเมื่อกี้ลืม present ผมไปว่าเออเพื่อนๆคงนึกไม่ออกว่าน้องเชอร์เบลผมสีดำมันเป็นยังไงนะคะ
พอเห็นลุคนี้แล้วคงจะลืมไปเลย
เออ ลืมไปเลยไหนดูซิ
ก็ ลุคเดิมจะเป็นอย่างนี้
ค่ะไหน image
ผมยาวๆดำ
เดี๋ยวนะ อยู่เฉยๆนะ image เล่มนี้นะคะ
ๆค่ะ
ผิวขาวแต่ผมมันดำมันมึนไปหมดเลยนะ
ใช่
แต่ลุคนี้สิคะขอบอกใช่เลย อย่าเล่มนี้นานหรือยังนานหรือยังคะ
เล่มนี้เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
ค่ะ พี่แจ็คว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้คุ้นๆเชอร์เบลนี่เองนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องเชอร์เบล
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ